คลิปนี้เราจะไปเปลี่ยนโซ่สเตอร์ Triumph สี่ร้อย คันนี้กันครับ โอเคเราที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็คือชุดโซ่สเตอร์ของ Triumph สี่ร้อย นะซึ่งเป็นแบรนด์ของจอมไทยนะครับเป็นแบรนด์ที่ผมได้ไปดิวนะครับให้จอมไทยเนี่ยผลิตตรงรุ่นสำหรับ Triumph สี่ร้อย นะซึ่งก็เมื่อนานแล้วล่ะครับแล้วตอนนี้นะก็ถึงจังหวะแล้วที่ผมจะต้องเปลี่ยนโซ่สเตอร์คันนี้ก็เลยเดี๋ยวจะคลิปนี้นะจะมาโฆษณาแล้วก็มาสาธิตวิธีการเปลี่ยนให้ดูด้วยเลยแล้วกันนะครับอ่าตรงนี้นะต้องขออธิบายก่อนว่า มันเป็นสเตอร์ของจอมไทยที่ผลิตขึ้นมาตรงรุ่นสำหรับ Triumph สี่ร้อย เลยนะครับจะใส่ได้ทั้ง Speed และ Scrambler เลยนะส่วนสเตอร์หน้านะครับสเตอร์หน้าเนี่ยมันจะเป็นของ standard ที่สามารถใส่ได้หลายรุ่นอยู่แล้วนะซึ่งอันนี้ก็จะเป็น เพื่อนๆใกล้กันก็จะเป็น เค ที เอ็ม Duke สามเก้าศูนย์ นะครับอ่าก็ ถ้าเป็น สี่ร้อย เนี่ย จะมีด้วยกันสองเบอร์นะ Speed เนี่ยเขาจะใส่ สิบห้า ฟันถ้า Scrambler จะใส่ สิบสี่ ฟันนะครับแต่ว่า Scrambler เนี่ยสามารถทดมาเป็น สิบห้า ได้นะเพราะว่า มันจะเขาเรียกว่าไง ลดรอบเครื่องให้มันต่ำลงหน่อยเออแล้วก็เรื่องล้อยางของ Scrambler เนี่ยเขาจะใหญ่กว่านิดนึงสุดท้ายเนี่ยครับมันจะทดออกมาเนี่ยกว้างกว่า Speed เล็กน้อยมากๆแต่สามารถขี่ได้แบบ รอบเครื่องไม่สูงเกินไปนะครับเออส่วนสเตอร์หลังมันตรงรุ่นอยู่แล้วนะมันเหมือนกันแล้วก็ โซ่นะครับจอมไทยเขาจะมีโซ่อยู่อ่า สองเบอร์ ไม่ใช่สองเบอร์ดิจะมีอยู่สองแบบคือเป็นตัวบางกับตัวหนานะครับอย่างอันเนี้ยเป็นเบอร์ห้าสองศูนย์นะแต่เป็นตัวบางนะครับ เอ เอส เอ็ม เอ็กซ์ ซึ่งรถ สี่ร้อย ซีซี เนี่ย ใช้แค่ตัวบางเนี่ยก็เหลือเฟือมากๆแล้วครับถ้าเป็นตัวหนาเนี่ยมันจะทำให้รถมันหนักขึ้นนะ โซ่มันหนักขึ้นมันจะทำให้ไปกินแรงเครื่องยนต์ฉะนั้นเนี่ยเป็น เอ เอส เอ็ม เอ็กซ์ ใช้ได้เหลือๆครับตัวหนามันจะเป็น แซด เอส เอ็ม เอ็กซ์ อ่าคลิปนี้เดี๋ยวจะไปสาธิตวิธีการติดตั้งด้วยเลยแล้วกันนะครับก็ ไปเริ่มกันเลยครับว่าถ้าซื้อไปแล้วจะติดตั้งเองยากไหมหรือว่าไปให้ร้านทั่วไปเนี่ยติดตั้งก็ได้เหมือนกันไปดูกันเลยครับสิ่งที่ต้องทำอย่างแรกเลยนะเดี๋ยวเราต้องคลายตัวสเตอร์หน้าออกมาก่อนนะครับเราต้องเปิด ช่วงฝาครอบสเตอร์นี้ออกมานะ เพราะว่าเราจะต้องเอาโซ่เดิมอะครับจับขึงสเตอร์ไว้นะครับเพื่อจะได้ขันน็อตสเตอร์หน้าได้นะครับไม่งั้นเนี่ยถ้าเอาโซ่ออกไปแล้วอ่ะงานหยาบครับจะไม่มีอะไรล็อกสเตอร์หน้านะครับเกียร์อย่างเดียวมันล็อกไม่พอนะ อ่าพอเปิดฝาครอบชั้นแรกนะก็จะเจอกับ ฝาครอบเหล็กนะครับซึ่งจะมีน็อตอยู่สองตัวเหมือนกันแล้วก็จะกิ๊บล็อกตัวนี้นะ ซึ่งกิ๊บล็อกสามารถปลดได้นะครับ อ่าต้องปลดกิ๊บไปเลยนะ ครับ โอเคครับ ขันได้แล้วเราจะเข้าถึงน็อตตัวนี้ได้ครับแต่ว่าน็อตตัวนี้นะเขาจะตีพับอ่าล็อกน็อตไว้อยู่ก็เราต้องคลายพับก่อน ผมจะเอาไม้อันนี้นะครับไปขัดล้อหลังไว้นะ จะค่อนข้างแน่นเป็นปกตินะฮะ ไงอ่ะให้แป๊กเดียวนะครับ ร้อย มันแค่แป๊กเดียวเท่านั้นนะครับ พอคลายได้แล้วเดี๋ยวเราไปถอดล้อครับ แล้วก็เอาโซ่ออกนะครับ เดี๋ยวโซ่แล้วไปตัดทีหลังนะ ดึงออก เดี๋ยวต้องใช้เครื่องเจียร์นะ ตัดเข้าไปที่ข้อโซ่เลยนะครับ นะ เดี๋ยวเราดึงออกมา อันนี้คือสภาพโซ่ สองหมื่นเจ็ดพัน กว่าโลครับ เรียกว่าไม่มีข้อตายนะครับ จริงๆอ่ะผมยังใช้ได้อีก พักใหญ่ๆเลยว่างั้นเลยก็ได้นะ เพราะว่าเนี่ย ไม่มีข้อตายครับ แต่ว่ามันยืด มันยืดละ ก็สมควรแก่เวลาครับ เอาสเตอร์หน้าออกนะครับ สภาพสเตอร์หน้าครับ บิดงอหมดแล้วนะครับ รถผม เรียกได้ว่า สมควรแก่เวลาครับ แล้วก็ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราทำความสะอาดก่อนนะออกมาก่อน อันหนาๆเนี่ย สเตอร์หน้านะครับ ก็อันนี้แบบไม่มีซับเสียงนะ ใส่ไปได้เลยครับ ตำแหน่งไหนก็ได้ ตัวล็อกมัน เดี๋ยวเราจะพับตรงใหม่ไปเลยนะฮะ จะได้แข็งแรง สเตอร์หลังนะครับ เบอร์สิบสี่นะครับ ไล่ถอด นี่ครับ โอ้ สภาพ แล้วก็ลูกยางกันกระชากก็ยังโอเคครับ ภายใน โอเค ลูกปืนทุกอย่างโอเคครับ คือผมใช้น้ำยาฉีดโซ่แบบที่ไม่ไม่เหนียวอะครับ คือแบบ เน้นซึมง่ายอะครับ มันก็เลยไม่เหนียวติดพวกเนี้ย ไม่งั้นนะ ถ้าบางคนใช้แบบเหนียวๆใช่ไหม มันก็จะติดอยู่ในเบ้าสเตอร์ ติดอยู่ในสเตอร์เละเทะไปหมดนะครับ อย่างอันเนี้ยไม่ได้ล้างรถเท่าไหร่นะ แต่ว่าเบ้าสเตอร์ก็ก็ยังไม่มีคราบน้ำมันคานะ เออ อืม นี่ครับ สเปค ตรงพอดี สวมได้แบบพอดีนะครับ ต้องขันไล่หน้าให้ดีนะครับ แล้วก็อย่าให้มีฝุ่น ไปอยู่ใต้น็อตเลยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวสเตอร์ไม่กลมนะครับ วัดปอนจะอยู่ที่ ประมาณสิบสองนิวตัน แต่อันนี้มันปริ่มมากเลยครับ ลองดู ด้ามมันใหญ่ไป โอเค เดี๋ยวเราจะต้องตั้งโซ่ก่อนนะครับ ตั้งโซ่ให้มันเข้าไปข้างในให้สุดก่อนนะ เพื่อที่ว่าเราจะใส่โซ่ใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่โซ่นะครับเนี่ยนะ ซึ่งจำเป็นเลยนะครับที่จะต้องใช้อุปกรณ์พิเศษก็คือตัวยำโซ่นะครับ เพราะว่ารถระดับ สี่ร้อยซีซี เนี่ย มันไม่ควรใส่เป็นกิฟล็อกนะครับ เราควรย้ำให้มันแข็งแรงไปเลยนะ เออ มันจะต้องมีตัว อ่า ถอดข้อโซ่ แล้วก็มีตัวย้ำโซ่นะครับ อืม สองตัวนะครับ ลุย เดี๋ยวเราจะต้อง อ่า เจียแผ่นตรงนี้นะ แล้วปลดข้อโซ่ตรงนี้นะครับ เพราะตรงนี้เป็นจุดที่ อ่า ตึงที่สุดละ เออ ตึงกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะต้องตัดข้อโซ่ตรงนี้นะ โดยที่เหลือข้อในไว้นะครับ เพราะเราจะมีตัวต่ออะไรประมาณนี้ นะ ตัวต่อประมาณนี้ใส่เข้าไป เมื่อเราตัดข้อโซ่นี้แล้วนะครับ เราจะต้องมา อ่า ย้ำเอาโซ่นี้ออกก่อนนะ โดยจะใช้เครื่องถอดนะครับ เราจะต้องค่อยๆดันนะครับ เรากดทีเดียวไม่ได้นะ เดี๋ยวโซ่มันจะงอนะครับ หลุดบล็อกแล้วนะครับ อ่า เราเอาโซ่ออกมา โดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าจอมไทยเนี่ยเขาจะให้ข้อต่อมาสองแบบนะครับ เราต้องเลือกแบบย้ำนะครับ ไม่ควรเอาแบบกริปนะครับ อันนี้จะเป็นแบบกิฟนะ มีข้อกิฟให้เราไม่ใช้นะครับ ใช้แบบย้ำเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวต้องถอดถุงมือครับ <coughs> ทั้งข้อเสียบ ทั้งข้อที่อยู่บนรถนะครับ นี่นะ รีดมันใช้มันให้หมด อ่า แล้วก็เสียบเข้าไปที่รู เสร็จแล้วก็เอาโอลิงนะครับ ใส่เข้าไป อย่างนี้เลย ปินๆล้นๆ แล้วเนี่ยจะใช้ข้อ ข้อของมันนะครับ คือมันจะเป็นข้อเดียวกับกิฟล็อกเนี่ยแหละ เราจะใช้ข้อของมันเนี่ยกดไปเข้าไปอย่างนี้ ตัวกดจะต้องมีทั่ง ที่เป็นตัวรับนะครับ เราจะต้องค่อยๆกดมันนะ นะครับ ค่อยๆกดปุ๊บ มันจะเข้ารูนะ ค่อยๆไล่นะครับ จะต้องกดจนกว่ามันจะเรียบเสมอกันนะ โอเคครับ ทีนี้เราจะมาบะบานหัวนะ เราจะมาบานหัว เพื่อให้หัวนี้มันแตกแล้วมันล็อกตัวโซ่นะครับ ตอนนี้โซ่อะได้ระนาบแล้วนะ เออเราก็จะใช้หัวบานนะครับ เนี่ยนะผมจะใช้หัวแบบนี้เป็นหัวที่ modify ขึ้นมา มันจะกดลงไปที่รูโซ่นี้พอดีครับ แล้วมันก็จะบานได้พอดีเลย นี่ โอเค ยังไม่เสร็จในย้ำแรกนะครับ ย้ำแรกเราแค่เปิดหัวมันเฉยๆนะ ซึ่งอันนี้ใช้ได้ละ เสร็จแล้วก็จะย้ำอีก รูหนึ่งข้างล่าง อ่า แล้วผมจะเปลี่ยนหัวย้ำเป็นหัวบานนะครับ นี่นะ อันนี้เป็นหัวบานมันตำเข้าไปมันก็จะบานออกอีกนิดนึงครับ เพิ่มความชัวร์ โอเค ตรงนี้เราไม่ต้องเยอะมากนะครับ เพราะมันหัวมันแตกละ เราประมาณนึง แค่นี้ก็เหนียวแน่นมากแล้วครับ โอเค เสร็จแล้วเราตั้งโซ่นะครับ กดหน้าไว้ ตัวขึ้นไป ดึง เอ้ย นิดนึง เรียบร้อย ใส่ปลอกเข้าไป เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ประกอบ โซ่ ฝาครอบ ตั้งโซ่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนโซ่สเตอร์จอมไทยนะ เออ ก็ ราคาครับ ราคา ราคาเนี่ยมันจะอยู่ที่ชุดละเนี่ยครับ เริ่มต้นเนี่ยประมาณ สองพัน ต้นๆนะครับ อยู่ที่สีโซ่เป็นหลัก ถ้าสีเหล็กเลยแบบคันนี้ครับ มันจะอยู่ สองพัน ต้นๆนะครับ ไม่รวมค่าเปลี่ยนนะ แล้วก็สีทองขึ้นมาอีก แล้วก็สีดำหมุดทองก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ หากใครสนใจเนี่ย ถ้าจะเปลี่ยนโซ่เนี่ย เอาง่ายๆว่าจบเนี่ยไม่เกินชุดละ สามพัน แน่นอนนะ ก็สนใจสอบถามเข้ามาได้ครับที่เพจ RushKustom เลยนะครับ แล้วก็จะซื้อไปไปติดตั้งเองที่อื่นนะผมว่าการเปลี่ยนโซ่เนี่ยมันเป็นอะไรที่เบสิกมากๆสำหรับอู่มอเตอร์ไซค์นะ ถ้าเขารับเปลี่ยนได้ก็คือได้นะครับ เออ ตามนั้นครับ หากสนใจติดต่อเข้ามาที่เพจ RushKustom ได้เลยครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ